การมีความรักในช่วงวัยเรียนถือเป็นเรื่องที่ ยังไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้ารักแบบหนุ่มสาวนะจ๊ะ เพราะอยู่ในวัยเรียนแล้วก็ต้องเรียนหนังสือก่อน ความรักถือเป็นของสูงส่ง ไม่ใช่ของสำส่อนที่ใครอยากจะทำตามอารมณ์โดยไม่ได้มีสติยั้งคิดซึ่งการที่มนุษย์จะมีความรัก กับเพศตรงข้ามไม่ถูกต้องตามผังดั้งเดิมของมนุษย์นั้นจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรม ดังต่อไปนี้นี่นะจ๊ะ หนึ่งผู้ชายและผู้หญิงคนนั้นจะต้องมาอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง คือต้องบรรลุนิติภาวะหรือสามารถดูแลตัวเองได้ คือสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วพ้นจากการ ดูแลผู้ปกครองแล้ว สองผู้ชายและผู้หญิงคนนั้นจะต้องไม่มีคู่ครองหรือไม่ได้แต่งงาน แต่ใครหลงรักคนที่มีเจ้าของถือว่าผิดศีลนี่นะ สามความรักที่ถูกต้องจะต้องไม่อยู่ก่อนแต่ง ไม่ชิงสุขก่อนห้าม เพราะความรักถือเป็นเรื่องที่สูงส่งที่เป็นทางมาเกิด ของมนุษย์ นี่นะเพราะมนุษย์เกิดในเพศพลอยไปได้ต้อง ผ่านบิดามาสู่มารดา ประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบห่อหุ้มกายละเอียด ดังนั้นการแต่งงานที่ถูกต้องจะต้องแต่งงานกันเพื่อที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บุญ และคอยเป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยกันประคับประคองการสร้างบารมี อย่างนี้จึงจะเรียกการมีความรักและการใช้ชีวิตคู่ที่ถูกต้องในวัยเรียนนี่ต้องเรียน แต่ถ้าหากว่า เราบรรลุนิติภาวะสามารถดูแลตนเองได้แล้ว ก็ไปตัดสินใจเอาแต่ก็ต้องให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ และอีกประการหนึ่งตอนวัยรุ่นนี่ร่างกายแข็งแรงนี่นะ พยายามมาจะบังคับมากเลยเนี่ยเพราะความแข็งแรงเนี่ย ถ้าเอามาใช้ ในการทำสมาธิ จนกระทั่งเข้าถึงพระในตัว ไปเห็นพญามารได้แล้วก็ไปทำภารกิจงานที่แท้จริง คือปราบพญามารตรงนี้พญามารกลัว เพราะไปอยู่เป็นช่วงที่แข็งแรงสดชื่น แล้วก็ปลอดกังวลด้วย เพราะนั้นก็เอาเรื่องเหล่านี้มาใส่มาบังคับ ใจจะได้วนเวียนอยู่กับสิ่งนั้นและก็มีวิบากกรรมเป็นผลด้วย ดังนั้นความรักช่วงวัยเรียนหรือวัยรุ่นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่สมควรทำอย่างยิ่ง เพราะผู้ที่อยู่ในวัยนี้อย่างเช่นตัวลูกยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อแม่ และที่สำคัญคงจะไม่มีพ่อแม่คนไหนยินดีที่จะให้ลูกของตนเองมีความสัมพันธ์กับใคร เกินกว่าคำว่าเพื่อนในช่วงนี้อย่างแน่นอนไม่เชื่อไปถามท่านดูดังนั้นถ้าวัยรุ่นคนไหนคิดจะมีความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายของการทำผิดศีลกาเม
มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ได้เป็นการทดลอง วิทยาศาสตร์ที่พร้อมจะพิ พลาดได้ มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ได้เป็นการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนเหมือนการเล่นหุ้นหวย มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ใช่เป็นการกรีธาสลับเปลี่ยนไปมาในเวลาเดียวกัน มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ใช่เป็นเกมกีฬาที่ต้องมาแข่งขันให้แพ้ชนะกันไป มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่นมันเป็นของรักไม่ใช่ของลองเล่น